Check it out, y'all.
I like to play video games. Do you like to play video games? I like to nod my head to music like this.
Because I'm in with
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยเจอปัญหาการเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วรูปภาพมันกลับหัวใช่ไหมคะ เราเล่นบนคอมเนอะเราก็ไม่สามารถกลับจอได้เหมือนในมือถือนะคะเพื่อที่จะดูรูปที่มันกลับหัวได้นะคะ วิธีง่ายๆวันนี้นะคะเรามีสองวิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือเราเซฟรูปเลยค่ะ อย่างแพลตฟอร์มนี้ที่เล่นนะคะคือ Twitter ค่ะ แล้วก็เซฟรูปค่ะ เข้ามาในคอมของเรานะคะ เข้ามาเดสก์ท็อปค่ะ เซฟว่าหนึ่งนะคะ ก็จะได้รูปเข้ามาแล้ว เราก็ไปที่เดสก์ท็อปนะคะ เราก็ได้รูปมาแล้วนะคะ เราก็เปิดที่อย่างเราได้ใช้โปรแกรมเปิดรูปนะคะ คือ Windows Photo Viewer นะคะ เราก็แค่กลับรูปค่ะ ที่ตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะ เราก็จะดูภาพที่ทางโซเชียลเขากลับหัวไว้นะคะ เราก็สามารถดูรูปได้แล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายมากเลยเห็นไหม หลังจากนั้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ คือบางบางที่บางเว็บบางแพลตฟอร์มนะคะ เราไม่สามารถกดคลิกขวาเซฟรูปได้ใช่ไหมคะ วิธีง่ายๆก็คือเราแคปหน้าจอค่ะ วิธีแคปหน้าจอนะคะ แล้วเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า PicPick นะคะ ก็คือสามารถกดปุ่ม Print Screen นะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดของเราได้เลย ตะดึง ได้รูปมาแล้วค่ะ จากนั้นเรากดในโปรแกรมนะคะ ตัว PicPick นะคะ จะมีตัวให้เลือกเป็นเส้นปะนะคะ ครอบรูปเพื่อครอบตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วป้าบมีหมุนไหม มีหมุนเนาะนะเพิ่งเห็นนี่ แล้วก็จะได้ดูรูปแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ส่วนโปรแกรม PicPick แสนฉลาดนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ดาสอนนะคะ เดี๋ยวเทปหน้าดาจะมาสอนให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการดูรูปกลับหัวในคอมนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุย คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Because I'm in with the chips down. Flip on the swag with my hips down. Everybody wanna pimp the nymph out. Cage is open, let's escape from Shrimp Town. Rick James, James Brown, they can make the Rick Brown. Meanwhile, Forrest Gump like to throw the shrimp down. Fist grab the hand, hell, I could wear the grip crown. Don't skip now, keep the needle on the vinyl. Do everything you're told and